จักระที่แปดคือวิยอปินีซึ่งแปลว่า สิ่งที่มีอยู่ทุกคนทุกแห่ง จักระที่แปด มีลักษณะเป็นดอกบัว มีกลีบดอกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์กลีบ วิธีทำสมาธิแบบเหนือธรรมชาติ ใช้การทำสมาธินี้เพื่อเปิดจักระที่แปด เข้าถึงประตูสู่จิตวิญญาณที่สูงขึ้น ของคุณ เริ่มต้นที่การหาท่าที่สบาย ไม่ว่าจะนั่งหรือนอนหงาย ให้แน่ใจว่าร่างกายมีความตึงเครียด น้อยที่สุด เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าทางจมูกและ ออกทางปาก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้คุณผ่อนคลายได้อย่างเต็ม ที่หลับตาลงและเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกคุณรู้สึกถึงความตึงเครียด ภายในร่างกายให้ผ่อนคลาย หายใจตามปกติเริ่มจากฐานกระดูก สันหลังของคุณ ลองนึกภาพรากไม้ที่หยั่งลึกลงไปในดิน ธรรมชาติมองเห็นรากเหล่านี้อย่างลึก ลงไปในดิน และเชื่อมโยงคุณกับหัวใจของ แม่พระธรณีขณะหายใจเข้า ให้นึกภาพตัวเองกำลังดึงพลังงานเข้า สู่ร่างกายผ่านรากเหล่านี้ ขณะหายใจออกให้ส่งพลังงานขึ้นไป ตามกระดูกเส้นหลัง ชำระล้างจากสักทุกจุดจนถึงกระหม่อม ทำแบบนี้ต่อไป โดยสูดพลังงานจากพื้น โลกขึ้นมา และหายใจออกทั่วร่างกายเป็นเวลา สองถึงสาม นาทีจดจ่อไปที่กระหม่อม จินตนาการถึงลำแสงที่ลอยอยู่เหนือศีรษะ หมุนวนช้าๆนี่คือจักระที่แปด หายใจเข้าลึกๆมองแสงที่ส่องผ่านร่างกายของคุณผสานเข้ากับแสงที่ลอยอยู่เหนือศีรษะปลดปล่อยความตึงเครียดในร่างกาย หายใจเข้าลึกๆต่อไป และสัมผัสถึงการดื่มด่ำกับแสงนี้อย่างเต็มที่ นี่คือการเชื่อมต่อของคุณกับตัวตนที่สูง กว่าลองนึกภาพแสงสีขาวระยิบระยับ เปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามงดงาม ลูกบอลพลังงานที่หมุนวน เริ่มละลาย และเริ่มไหลลงมาเหนือศีรษะใบหน้า ไหล่และทั่วร่างกาย ขณะที่ของเหลวศักดิ์สิทธิ์ระยิบระยับนี้สสาดเข้าใส่คุณ ลองจินตนาการว่ามันกำลังชำระล้าง รูปแบบความคิดเชิงลบ วิถีการดำเนินชีวิตที่สั่นสะเทือนต่ำ หรือภาพลวงตาใดๆ ให้คุณใช้เวลาสักครู่ให้ตัวเองได้รู้สึก ถึงปฏิกิริยาใดๆก็ตาม หายใจเข้าลึกๆ สองถึงสาม ครั้งเอ เพื่อปลดปล่อยภาพนิมิตของคุณ ปล่อยให้ของเหลวสีทองหยดลงสู่ร่างกาย ไหลไปตามรากที่ฐานกระดูกสันหลัง และละลายกลับคืนสู่ใจกลางของ โลกเมื่อคุณพร้อมที่จะออกจากสมาธิแล้ว ให้หายใจเข้าทางจมูกและหายใจออก ทางปากเป็นครั้งสุดท้าย ปล่อยให้ตัวเองกลับสู่ร่างกาย และลืมตาขึ้นเมื่อพร้อม ขอบคุณ กดใจติดตามแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อพัฒนาร่างกายและจิตวิญญาณ